สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
ราคาประหยัดนะคะ ราคานี้ก็คือไปกันตามสภาพเลยนะคะทุกท่าน เป็นรถ Toyota Vios ค่ะ สีไม่สวยนะคะ มีงานเก็บสีค่ะเบื้องต้นนะคะ ตามสภาพนี้ในราคา หกหมื่นสามพัน บาทค่ะ Toyota Vios ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปค่ะ มีดิสเบรก สี่ล้อนะคะ มีแอร์เย็นๆ มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ พร้อมขับพร้อมขี่กันได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี มีสีฝากระโปรงไม่สวยชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ สนใจดูรถทดลองขับกันได้นะคะ มีเบอร์โทรคนขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ โทรคุยสอบถามนัดหมายโดยตรงได้เลยนะคะ แต่นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกของทั้งสองฝ่ายนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ